สวัสดีครับ วันนี้มาทำแมคโครนะครับ นี่นะครับ อาการนี่คือผุแล้ว เฟรมตรงล้อนำเนี่ยมันถ่าง นี่นะครับ เกตผุมากเลยนะครับ แล้วช่วงเนี้ยเมื่อมันผุมันก็ถ่างออกทำให้ล้อนำเนี่ยมันคลอน แท็กก็จะหลุดบ่อยนะครับ เราก็จะมาแก้ไขนะครับ นี่นะครับ มาดูแท็กเพื่อแก้ไขแล้ว นี่นะครับ เราก็จะแปะเหล็กเข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็เราจะใส่เหล็กฝางตัวนี้นะครับนี่ครับ การมันแบะออกนะครับ นี่นะครับ เหล็กหนามากเลยนะครับนี่ครับอ๋อจะบอกว่าที่มันทางออกเราต้องดันเข้าไปก่อนนะครับ โดยเราใช้แม่แรงนะครับ โซ่เนี่ยเอาล้อนำออกก่อนครับ ปูแท็กก่อน แล้วก็เอาโซ่คล้องรอบ แล้วก็เอาแม่แรงดันเยอะออกมานะครับ เพื่อจะให้มันบีบซองล้อนำให้มันแคบเท่าเดิมนะครับ แล้วเราถึงได้แปะเหล็ก แล้วก็ใส่กระดูกนี่นะครับฝั่งนี้แปะแล้วนะครับ ยังไม่ได้ออกกระดูกนะครับ เนื่องจากว่างานแบคโฮมีเยอะครับ มันหยุดไม่ได้ครับ ก็เลยไปทำงานก่อนนะครับ ฝั่งนี้ที่เห็นนี่คือยังไม่ได้ทำนะครับ วันนี้หมดงานไม่ได้หมดนะครับแต่คือว่าฝนมันตกครับ มันทำไม่ได้ก็เลยหยุดอยู่ก็เลยเอามาทำต่อนะครับ ครับ ช่วงนี้ เครื่องไม่ค่อยมีทำเพราะว่าน้ำกำลังจะท่วมนะครับ ก็บอกว่าแถวบ้านผมเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับ ก็พวกเครื่องพวกรถไถก็จะชะลอชะลอนะครับ ตอนนี้มาทำแบคโฮครับเอาไว้ป้องน้ำครับ ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ